สวัสดีครับผมคือ Amerald และนี่คือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Wait, wait. This is before I found her hanging.
นี่มันก่อนที่ ฉันจะเจอเธอแขวนคอ โอ้โห
Wake up,
ตื่นเร็วตื่นเร็ว
wake up. I'm still here.
ฉันยังคงอยู่นี่ เปิดไปก่อนเปิดไปก่อน โอเคเดี๋ยว อ้าวโอ้โหโดน โดนแจม วิ่งเลยครับวิ่ง โอ้โห โอ้โหน่ากลัว โอ้โหหลอกไม่ได้หรอกเนี่ย เออ คิดมากเนี่ยเห็นไหม เว้ยเว้ยเว้ย ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ อือหือ เปิดอุ้ย
The Hangman game.
เออเกมแขวนคอ
Lynn and Jess used to play.
เหมือนหลินกับเจสสิ ก้าที่เล่น
The other half of this must be somewhere.
กัน
Jessica would have left the Hangman somewhere.
ต้องอยู่สัก ที่ดิ เจสสิก้าน่าจะมีสักที่ดิ
For Lynn to find.
เพื่อให้หลินหา โอเค เอ่อ อะไรเนี่ยอันเนี้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดินได้นะครับเดินได้ เออ ไม่เห็นเลย อันนี้คืออะไร เฮ้ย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  เออใจเย็นครับใจเย็นๆโอ้โหมันน่ากลัวเกมเนี้ย อ่าเปิดได้อ่าเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ อันนี้ต้องย้าย เออ เดินไปเดินไป อันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าวติดแล้ว อ้าว ยังไงเนี่ยฮะ โอ้ยมองไม่เห็น ต้องการอุปกรณ์ก่อน โอ้โห เราจะไปหาที่ไหนอุปกรณ์น่ะ เออเดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน ไปดูนะครับไปดู เอ่อ ทางไหนดีทางไหน อันนี้ อันนี้เข้ามาแล้วเนี่ยจำได้ โอ้โห มันไม่น่ากลัวหรอก วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป มีเสียงไหม ไม่มีนะครับไม่มี ไอ้โดนแจม ทางนี้ เฮ้ยทำไมมันมันมืดจังเลย อืมเปิดได้ เอ่อ มีของหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม เปิดสิครับรออะไร อ้าว เว้ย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  เว้ย เว้ยหุ้ย โอ้ โห ขอบคุณนะเบค
Very,
เฮ้ยอะไรเนี่ย
very
ขอบคุณ วันโอ้โหอ่านไม่ออก โอเค ช้าๆครับช้าๆช้าๆไม่ต้องรีบ เฮ้ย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  เอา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  โอเคช้าๆครับช้าๆเราเรารีบไปดีกว่า โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ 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 เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย อันนี้ต้องการของ โอเค อืม
Unforgivable.
ให้อภัยไม่ได้
Yeah.
คืออะไร อ่ะ
Sounds about right.
เอ่อ ให้อภัยไม่ได้ โอเคแล้วจะออกจากนี่ยังไงอะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่นะครับ
How the fuck do I get out of here?
ผ้าพันแผลมีสองอัน อันนี้เท่าไหร่สี่ก้อนมั้ง สี่หรือห้านี่แหละน่าจะพอ อ้าวอ้าวแบตจะหมดอีก เออทางนี้ดิทางนี้ทางนี้รอก่อนรอก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหนื่อย เฮ้ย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 อย่าเพิ่งสั่นอย่าเพิ่งสั่น โอ้ยโอเค ช้าๆครับช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เนี่ย ฮ่า นั่นแหละ โอเคแบตแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โหน่ากลัว ซ่อนได้ ฮ่าดี ดีมากดีมาก อ่ะโอเค ทางออก exit ไปเร็วครับไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย อ้าวเปิดไม่เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงาเงา เฮ้ยเฮ้ย พยาเฮ้ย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  ไปละไม่อยู่ละ เฮ้ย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  เปิดเอาล็อก เอากลับสิครับรออะไร ตู้จ๋า โอเค โอเคโอเค ฮึบ อ่า ช้าช้าครับช้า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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วว้า โอ้ย ว้า โอ้โห โอ้โหผมมาอย่างนี้เลย โอ้ยอ่านแผล ไม่ต้องการ โอ้ย ไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิว อือหือเว้ยโอ้โห โอ้ย น่ากลัว ไหนบอกไม่น่ากลัว ผมขอโทษผมจะไม่ลบหลู่แล้ว อันนี้ขออภัยด้วยขออภัยที่ลบหลู่นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะรีบไปรีบไปรีบไป ยายา ยา ทางไหนเดีย เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย เอ้า อะไรเนี่ย โอ้ย หรือว่าช่องอากาศ ไม่รู้สิ คอมพิวเตอร์ แล้วเราจะออกยังไงอะ โอ้โหโดนโดนขัง เฮ้ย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  ตู้เหรอโอเครอแล้วกัน ไม่มีอะไรนะครับไม่มี เว้ยเว้ยเว้ย โอเค ไปละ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  เฮ้ย อันนี้เปิดไม่ได้ โอ้โหย เราจะออกยังไง เออ หรือว่าตำรวจรุ่งแช่อีกรอบนึง ออกยังไง โอ้โห อันนี้รูปหลวงพ่อ เฮ้ยอย่าเพิ่งสั่นดิ คือคือไม่ได้คือไม่ได้ เออ แล้ว ตู้ ครับ โอเค ออกดีกว่า ไป อ่ะแบตจะหมดเด็ก โอ้โหเปลืองแบตนั้นเนี่ย เออ เอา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 เข้าไป หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนไว้มีคนมีคน มีคนมีคนมีคน ทางนู้นทางนู้นทางนู้นมีคน รอรอรอก่อนรอก่อนรอก่อน มีคนมีคนมีคน โอ้ อ๋อขึ้นหรือเปล่า เอาไม่ใช่อีกติดกระจก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยแล้วจะออกยังไงอะ หรือว่าต้อง โต๊ะ ไม่ใช่นะครับ แบตจะหมดอีกแล้ว เอ๊ เฮ้ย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  แบตจะพึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆ ครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร แบต แบต แบตแบต แบตจะหมดแบตจะหมด โอ้โห ชีวิตเนาะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เอาอ้าวเรียบร้อยหมด เหมือนพระแรกเลย มองเห็นหน่อยๆ โอเคมา reload อ่าโอเคโอเค เนี่ยมันมันเหมือนเหมือนเหมือนมีคนเลย เฮ้ยเสียงเงียบไปแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวหรือว่าหรือว่าต้องไปไหนดี ไปไหนดีอะ เดินใช้ไม่ได้ด้วย เฮ้ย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  อ๋อดันโอ้โหหาตั้งนาน
The letters, they're not lined up.
เออไม่ได้แฮะ โอเค ครับเอา เอาเอาไม่ใช่อีก นี่ตัวสอนเหรอ ไอ หนึ่ง ดันไปไหนเนี่ย อ๋อดันไปข้างนอกเปล่าดันไปข้างนอกดันไปข้างนอก เอ้าไม่ใช่ อันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะ ฉันวางของ ต้องมีคำใบ้ดิ ไฟบล็อก ไป โอเค อ่ะขึ้นไป อ้าวขึ้นไม่ได้อีกติด เอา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 บั๊ก โอ้ยโอเคได้สักที โอ้โหหาตั้งนาน เสียแบตเป็นหนึ่งก้อนเลย ฉันกลับมาแล้ว
The fuck?
อะไรกันเนี่ย
I was just...
ฉันเพิ่งจะ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย แหละ อุ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยอือหลอน โอ้โห โอ้โห ไอ อะไรเนี่ย โอเคโอเค อุ้ยโอ้โห ช้าๆครับช้าๆโอเคโอเค เฮ้ย เหมืองนี่ว่า อ่าถูกที่แล้ว นั่นไงเห็นแล้ว มา
The mines, this leads to the mines
เหมือง อันนี้เป็นเหมือง
where the others took Lynn.
ที่มีคนเอาดินไป โอเคถูกทางแล้วไปลุย เฮ้ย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 โอ้โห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  เฮ้ยอะไร มีคนเหรอ นั่นไง โอ้โหเสียงขยะแขยงน่าดู เออไม่ต้อง โอ้ เดี๋ยวช้าๆนะครับช้าๆนะครับคนดูคนดูนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูครึ่งจอ มันน่าจะไม่มี jump scare แล้วเสียงมันอยู่ไหนเนี่ย โอเค save แล้ว save อือหือเป็น โอ้โหโหโห
Oh, Christ.
พระเจ้า
Okay, it's not that far.
มันไม่ควรไกลขนาด นั้น
This isn't so bad.
แย่จริงๆช้าๆครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เองตัวเองตัวเองตัวดีๆครับเองตัวดีๆไม่ต้องโอ้โห นึกถึง Final Fantasy เลย ไอ้ตรงท่อระบายน้ำอะ โอ้โห
What in...
อะไรเนี่ย เฮ้ยค้างคาว เฮ้ยแมลงปอนี่หว่าใช่ไหม หรือว่าค้างคาว ช้าๆครับช้าๆช้าๆ โอ้ Blake ใจเย็นๆนะ โหเสียวมากเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย เวละ เฮ้ยโอ้ เฮ้ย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  อ้า โอ้โห เต็มเต็มหน้าเลย โอ้ทำไมมันมันซวยขนาดนี้เนี่ย อะไร พวกเขาเป็น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมันก็แค่เงาในท้องฟ้าเออฉันก็ไม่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 มั่นใจหรอก พระเจ้ารักเด็ก โอ้ย ขอโทษนะเกรซฉันขอโทษโอ้ย อะไรอีกเนี่ย เฮ้ยมีคนมากล้อง กล้องโอ้ย ไหนโอ้โหอะไรเนี่ย ขอโทษนะ
Suffering is done.
การทรมานจบแล้ว
Words.
คำพูดของน็อตเป็นจริง
Momentous times.
เวลาที่น่าจดจำขึ้นอยู่กับพวกเรา อย่านะอย่านะ จะออกจะ โอเคคลิกซ้าย เว้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้ โอ้ย กล้องกล้องเอากล้องมานี่ อ่ะ โอ้ย เจ็บ
Guess I'm taking the long way.
โอ้ยต้องไปทางไกลแน่เลย เยี่ยมยอด หิวป่ะไม่ต้องหิวไม่ต้องหิว ช้าๆนะครับช้าๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไร โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไม่น่าไว้ใจเลยที่เนี่ย กดซัดโอเคโอเค ครับครับ อ่ะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร โอ้โห อือหือเสียง เฮ้ยใครเดินใครเดินเมื่อกี้ใครเดิน เอกสารอีกแล้ว มีคนไม่มีคน โอเคเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาอ่านมาอ่านตรงไหนดี โอเคโขดหิน ใช้ได้
I can still find my way to the mine.
ต้องหาไปทาง เนี่ย ไอ้พวกนี้มันทำผิดพลาด เกี่ยวกับการป่วยแล้วก็พยายามที่จะออกไปและฉันก็ทำร้ายเขา ไม่อยากให้เขามีความผิดหรือทำอะไรก็ตาม พระเจ้าและคัมภีร์ของเขารักนาย เอาไอ้นี่โดนฆ่าตายเหรอเนี่ย เฮ้ย เอาอะไรเนี่ยติด โดนฆ่าตายเพราะว่าทำบาป โอ้โห โคตรศาสนา ขอโทษนะขอโทษ อืมต้องต้องต้องระวังอะไอเนี่ย ช้าครับช้าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ช้าครับช้า ไหนอยู่ไหนโอเคโอเคโอเค เฮ้ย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 ช้าช้าดิ เฮ้ยมีคนมีคน เนี่ยดังหน่อยหน่อยดังหน่อยหน่อย เราเราเราไม่ต้องรีบนะครับ โอ้โหเต็มหน้าเลย เต็มหน้าเลย เว้ย อะไรเนี่ย โอ้มีคนกำลังมีคนกำลัง นอนนอนเว้ย เว้ย อุ๊ยหูฟัง เว้ยมือไปโดนหูฟังเลย โอ้โห อ่าช้าๆครับช้าๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะครับ ไป เอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยฮะอะไร ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว เฮ้ย โอเค อ๋อ เฮ้ยมันมีคนตาม เหมือนมีคนตามเลย แบตจะหมดอีก โอ้อะไรกันเนี่ย ทำไมมันมันหลายอย่างจังเลยฮะบอกมาหน่อยดิ Sickness here God bless
Oh, fuck.
พระเจ้า
There's gotta be
น้องเมย์
some other way around.
มันจะมีทางอื่นอีกสิ อ๋อเรียบร้อยแบตหมด reload โอเคแป๊บหนึ่ง อ่าน อ่ะ ความปล่อยอยู่ที่นี่
Sickness here. God bless.
พระเจ้าทรงคุณ
These people are rotting even before they were murdered.
ผู้คนพวก นี้น่าจะ ถูกฆาตกรรมนะ อือหือฆ่าเพราะติดโรคเหรอเนี่ย แสดงว่ามีคนป่วยดิ เออ โอ้โหเหมือง ไปเหมืองไม่ใช่เรื่องง่ายอะ อ้อมอ้อมยาวเลย โอเคโอเคช้าๆนะครับ มีคนตามหรือเปล่า ไม่น่ามีมั้งโหคิดมากคิดมาก เออช้าๆนะครับ มันไม่น่ากลัวหรอก โอ้โหเห็นพูดอย่างนี้ทุกทีสุดท้ายมันก็น่ากลัว มา เอกสารวิ่งกลับวิ่งกลับ วิ่งกลับไปอ่านวิ่งกลับไปอ่าน โอเคมา ไหน ยินดีต้อนรับสู่ที่ที่จะมีการรักษานายคือคนกลัว เสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ยหรือว่าข้างบน เฮ้ยช่างมันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อนดีกว่า อ่ะเอาใหม่แล้วกันนะ ยินดีต้อนรับสู่การเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ยินดีต้อนรับสู่สถานที่ที่มีการรักษาแบบเป็นธรรมชาติ นายกลัวและนายก็ป่วยเหมือนที่นายจะเป็นและนายก็เติมเต็มเพราะกับความโชคดีก็เหมือนนายนั่นแหละนายก็รู้อยู่ว่า เอาเอาอย่าเพิ่งถอนหายใจดิ นายก็รู้อยู่ว่านายไม่น่าจะมาที่นี่เพราะว่านายบาปหรอกนะแต่ฉันสามารถรักษาได้ เมื่อมีความป่วยเมื่อไหร่ ก็ต้องไปหาที่เทมเพิลเกตหลวงพ่อน็อตใน ปรารถนาของเขาแล้วก็ความใจดีของเขาถูกจดจำ อย่าไปเชื่อไอ้พวกหุ่นรุนแรงแล้วก็พวกขี้กลัว ถ้าเกิดพวกมันบอกว่านายป่วยแล้วก็มียาหรือ กอนอฮี หรืออะไรก็ตามที่เป็นคำโกหกความป่วยนี้คือวิญญาณแล้วก็ จะถูกรักษาโดยวิญญาณ ที่จะ ไม่มีสมาธิเลย อยู่กับความจริง กับพระเจ้าและกับหลวงพ่อน็อตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับผู้คนของเขา พระเจ้าและคัมภีร์รักนาย โอเคไปต่อ แสดงว่าเป็นสถานพยาบาลดีที่เนี่ย เมื่อกี้ตัวละครมันหายใจแรงอะ ไม่มีสมาธิเลย เฮ้ย โอ้โหอะไรเนี่ยเอาเอาเอาโอ้ยเก็บก่อนเก็บก่อน โห อะไรกันเนี่ย โอ้โหมีแต่คนป่วย นั่นไง เว้ย โอ้เขา เขา เขาจะรักษาอาการป่วยพวกเรา โอ้โหมีแต่คนป่วยทั้งนั้นเลย เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนเฮ้ย นี่แน่นี่แน่ พลาดไม่ได้มีรูมีรู โอเคมีรู อ่าเอ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ยี่ แย่ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห ล้างตัวก่อนล้างตัวก่อน สะอาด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  ล้างตัวยังไงให้สะอาด เฮ้ย โอเค อือหืออ้วกไม่หาย นี่ขนาดลงน้ำแล้วนะ โอ้ย อือหือถ้าเกิดเป็นของจริงนี่เหม็นน่าดู โอ้โหมีแต่คนป่วย นี่ นี่อะไรเฮ้ย ไอ้นี่ก็ยุ่งจังออกไป เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มีมีดไอ้นี่มีมีด โอ้โหมีดมีดมีด เฮ้ยมันไปไหนอะ อ้าว มาอ้วก โอ้นึกว่ามาฆ่าเราซะอีก โอ้ นี่ก็มีคน เปิดไม่ได้ อะไรเนี่ย โอ้มีแต่คนป่วยทั้งนั้นเลย เอ้ย โอ้โห เหมือนติดโรคอะไรบางอย่างเลย เฮ้ยมีทางเข้า ดีละเสร็จเสร็จ เอาออกไปแล้วออกไปแล้ว เฮ้ยแบตเตอรี่ นั่นแน่เก็บไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา เฮ้ยไม่เอาเอาไปต่อดิเอาเอาเว้ย เวลาติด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปก่อนดีกว่าไปก่อนดีกว่า โห เว้ยเว้ย โอเคโอเค ไป อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไร
I don't even know what I was looking at.
ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่มีเหมือนตัวสูง
Some kind of deformed toddler.
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงใครเดินเมื่อกี้ โอ้โหมัน มันเป็น real time อะ เฮ้ยอย่าอย่าไปยุ่งเลยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง โอ้โหมันเฮ้ยซ่อนในนี้ได้ด้วยในตอไม้ มันมันไม่น่าไว้ใจอะ ไอ้นี่เอาไปแล้ว โอ้โหแป๊บ อ่าโอเค เปิดสิครับรออะไร นี่โอ้โห เอ้ยแล้วไปไหนต่ออ่ะ เฮ้ย เออเป็นไรเนี่ยฮะ โอ้ โอเคนี่ไงนี่ไง เออ เฮ้ยฮับอ่ะ แล้วอ่ะ ช้าๆครับช้าๆช้าๆอย่านะอย่านะ อย่าอย่า เอาขึ้นไปดิ โอเคโอเค เฮ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรหนาเนี่ย โอ้ย ไอ้ แต่ละอย่างเนาะโอ้โหรับไม่ได้เลย โอ้ย โอ้ย อือหือทรมานเหลือเกิน โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอบอกแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ